คือข้อนี้นะครับอาจารย์ก็ถามว่าจงแสดงวิธีหาผลเฉลยเฉพาะนะครับหรือ particular solution นะครับของสมการเชิงอนุพันธ์ นะครับโอเคไหมนะครับก็คือสมการนี้นะครับซึ่งสมการนี้ถ้าเกิดเรามองผิวเผินเราจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรแต่ถ้าเกิดเรามองจัดรูปนะทำการจัดรูปเราจะรู้ว่ามันเป็น separable equation separable equation ก็คือเป็นสมการที่เราสามารถแยก นะครับฟังก์ชันที่มันขึ้นกับ x ตัวเดียวแล้วก็ขึ้นกับ y ตัวเดียวได้นะครับโดยถ้าเกิดผมแยกออกมานะครับผมจะได้เป็นแบบนี้ออกมา ตัวนี้ก็มองเป็น ตัวนี้ก็คือ first derivative ใช่ไหมผมก็จะมองเป็นแบบนี้ x กำลังสองนะครับผมจะทำการแยกตัวนี้ออกนะครับผมจะได้เป็น e กำลังลบ x ส่วนด้วยกันกับ e กำลัง y นะครับเราสามารถแยกเป็นตัวนี้ได้โดยใช้เรื่องเลขยกกำลังในการแยกออกมานะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำการย้ายฟังก์ชันที่ขึ้นกับ y ไปหา dy ซะแล้วก็ย้าย dx ไปหาฟังก์ชันที่ขึ้นกับ x ซะก็จบนะครับแล้วก็ integrate สองข้างก็หาผลเฉลยทั่วไปออกมานะครับพอเราได้ general solution มันจะติด c อยู่ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เราก็ทำการนำ initial condition หรือเงื่อนไขแรกเริ่มนี่แหละ แทนนะครับเพื่อที่จะหา c นั้นแล้ว c นั้นกลับเข้าไปแทนในผลเฉลยทั่วไปนะครับเราก็จะได้เป็นผลเฉลยเฉพาะออกมานะครับนี่คือคอนเซปต์ในการทำ นะฮะผมจะได้เป็น dy by dx ใช่ไหม x กำลังสอง e กำลัง ลบ x ส่วนด้วยกันกับ e กำลัง y นะครับวิธีก็คือเราทำการย้ายครับตัวนี้ ย้าย dx ไปฝั่งนี้ย้ายตัวนี้ไปฝั่งนี้ซะ นะนี่คือคอนเซปต์ในการทำ ผมก็จะได้เป็น e กำลัง y dy x กำลังสอง ลบ x dx ออกมา โอเคไหมทีนี้ผมก็ทำการ integrate นะครับ ข้าง แบบนี้ นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าฝั่งนี้ก็ง่ายๆเลย integrate e กำลัง u du ก็มีค่าเท่ากับ e กำลัง u ใช่ไหมอันนี้ integrate e กำลัง y dy ก็มีค่าเท่ากับ e กำลัง y แต่อย่าลืมนะครับเนื่องจากมันเป็นการ integrate ไม่จำกัดขอบเขตเพราะฉะนั้นคุณจะต้องบวกข้างที่เข้าไปด้วยผมจะให้ข้างที่ตัวนี้เป็น c 1แล้วกัน นะครับ ฝั่งนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามันเกิดจากฟังก์ชันพหุนามคูณกับฟังก์ชันอดิศัยหรือฟังก์ชัน exponential นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องทำการ integrate by part หรือ integrate แยกส่วน ตรงเนี้ย นะครับคุณจะสังเกตเห็นง่ายๆว่าเราจะต้อง by part กี่ครั้งก็คือเราไปดูเลขชี้กำลังนะครับของฟังก์ชัน พหุนามเราเห็นว่ามันเป็นเลข2ก็ integrate by part 2ครั้ง นะครับเมื่อเราไป integrate by part ออกมานะครับอันนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับผมก็จะได้เป็นลบ x กำลังสองนะครับ e กำลังลบ x นะฮะแล้วก็ลบ2 x นะครับ e กำลังลบ x แล้วก็ลบกันกับ2 e กำลังลบ x แล้วก็บวกค่าคงที่เข้าไป ซึ่งผมให้เป็น c 2แล้วกันนะฮะ constant ตัวที่2ทีนี้ผมจะทำการจัดรูปนะครับ โดยย้ายค่าคงที่ไปฝั่งขวามือผมไม่หมดนะครับ ผมก็จะได้เป็น e กำลัง y นะเท่ากันกับลบ x กำลัง2 e ยกกำลังลบ x คือการ integrate เป็นหน้าที่ของคุณแล้ว เพราะว่าการ integrate เนี่ยนะครับคุณจะต้องมีพื้นฐาน cal หนึ่งให้แม่น ในหัวข้อการหาปริพันธ์นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ในหัวข้อเทคนิคการ integrate นะครับ มันจะมีการแยกเศษส่วนย่อยอะไรพวกนี้นะหรือการ integrate by part integrate แทนค่าฟังก์ชันตรีโกณอะไรพวกนี้ก็ต้องไปดูนะฮะ มันสำคัญมากๆโอเคก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ ทีนี้ผมจะทำการ assume ให้ c 2ลบ c 1เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ผมจะให้ c 2ลบ c 1ตัวนี้เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งผมจะให้เป็นอะไรดี เป็น c ใหญ่แล้วกัน ผมจะได้เป็น e กำลัง y นะครับ เท่ากันกับลบ x กำลังสองนะครับ e กำลังลบ x ลบ 2x e กำลังลบ x ลบ 2 e กำลังลบ x บวกกันกับ c นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณมีพื้นฐานในเรื่องนะครับ ในเรื่องลอการิทึมหรือในเรื่องเลขยกกำลังพวกนี้นะครับ คุณจะสามารถแก้สมการนี้ง่ายๆโดยการทำการ take log ฐาน e ทั้งสองข้างนะครับ หรือ log ฐาน e หรือ natural log นะครับ หรือ log ฐานธรรมชาติทำการ take เข้าไปครับ เห็นไหมขั้นตอนต่อไปผมจะทำการ take นะครับ หรือที่เราเรียกว่า ln นั่นแหละครับ log ฐาน e นะครับผมจะได้เป็นนะครับ log e กำลัง y นะครับเท่ากันกับ log นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการตบนะครับ เลขชี้กำลังของหลัง log ได้นะครับอันนี้ออกมาด้านหน้า จะได้เป็น ตรงนี้ออกมานะครับทีนี้สมบัติของ log อีกหนึ่งก็คือถ้าเกิดหลัง log กับตัวฐานเป็นตัวเดียวกันนะครับเราสามารถมองเป็นเลขหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นในตัวนี้แล้วเมื่อเรามองเป็น log นะครับก็จะเป็นไอ้ตัวเนี้ย นะครับเมื่อเรามองง่ายๆก็คือเป็น log e ฐาน e ซึ่งมันมีค่าเป็นอะไรครับเป็นหนึ่งครับก้อนนี้ หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นผมจะได้ว่า นะครับ ซึ่งผลเฉลยนี้เราเรียกว่าผลเฉลยทั่วไปนะครับ general solution เราได้แล้ว นะฮะอันนี้คือผลเฉลยทั่วไปนะครับ นะถ้าโจทย์อาจารย์ถามว่าเป็นผลเฉลยทั่วไปคืออะไรอะไรแบบนี้ผลเฉลยทั่วไป ของสมการเชิงอนุพันธ์นี้คืออะไรก็ตอบแค่นี้ไปได้ นะฮะ อันนี้เราเรียกว่า general solution นะครับ โอเคไหมนะฮะทีนี้โจทย์อาจารย์ไม่ได้ถามดีว่าผลเฉลยทั่วไปคืออะไรโจทย์อาจารย์ถามว่าอะไรผลเฉลยเฉพาะคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสามารถหา c โดยใช้เงื่อนไขแรกเริ่มตามที่ผมได้บอกมาตอนแรกเลย หา c นะครับโดยใช้ เงื่อนไขแรกเริ่ม นะครับก็คือ เงื่อนไขแรกเริ่มที่ว่าอะไร เมื่อ x เป็น0จะส่งผลให้ค่า y เป็น0ด้วยตัวนี้คือ x เด้ออย่าลืม คือ x เมื่อ x เป็น0จะส่งผลให้ค่า y เป็น0เพราะฉะนั้นผมจะใช้ เงื่อนไขนี้ในการหาค่าคงที่ c ตัวนี้ออกมานะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเมื่อผมแทน x เท่ากับ0แล้วก็ y เท่ากับ0ลงไปใน ผลเฉลยทั่วไปนะครับผมก็จะได้ว่า0เท่ากันกับ นะครับ log แทน0เข้าไปในก้อนนี้นะครับก็เป็นลบ0กำลัง2คูณ e กำลังลบ0ก็จะกลายเป็น0เอา0เข้าไปในก้อนนี้คือ x เป็น0ก็เป็น0อยู่ดีแล้วทีนี้เราเอา0นะครับเข้าไปในก้อนนี้ก็คือเป็นลบ2 e ยกกำลังลบ0นะครับแล้วก็บวก c เข้าไปนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมได้ออกมา อันนี้คือเลข0เด้อ ทีนี้ลบ0ก็คือ0 e กำลัง0มีค่าเป็น1นะครับผมก็จะได้เป็นลบ2บวก c ใช่ไหมในเนี้ยนะครับผมจะได้เป็น0เท่ากับ log นะผมเปลี่ยน ln ตัวนี้เป็น log ฐาน e ดีกว่านะครับจะได้ยกตัวอย่างได้ง่าย ก้อนนี้ก็จะกลายเป็นลบ2บวกกันกับ c หลักการที่เราจะหาผลเฉลย c นะครับผมจะทำการแกะฟังก์ชันด้านนอกก่อนนะครับโดยการ ดันฐานดันเบส ขึ้นไป นะครับผมก็จะได้ว่า e กำลังศูนย์มันก็คือ ดันไปแล้วใช่ไหมฮะ ดันไปแล้วก็แกะไปแล้ว ครับ e กำลังศูนย์จะเท่ากับลบ2บวกกันกับ c เห็นไหม เพราะฉะนั้น e กำลังศูนย์ตัวนี้ก็คือ1นะครับ1เท่ากันกับลบ2บวก c นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าฝั่งนี้มันมีค่าเป็นบวกเพราะฉะนั้นเราแกะค่าสมบูรณ์ออกได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะได้ว่า c นะครับเท่ากันกับ3นะครับทีนี้พอเราได้ c เป็น3เนี่ยนะครับอย่าเพิ่งไปตอบ3นะฮะโจทย์ไม่ได้ถามค่า c นะครับโจทย์ถามหา particular solution หรือผลเฉลยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะนำ c นะครับ แทนลงใน general solution นะครับหรือผลเฉลยทั่วไป นะครับผมจะได้ว่า เท่ากันกับ เห็นไหมนะครับซึ่งจะเรียกว่า particular นะครับ particular solution particular solution นะครับหรือผลเฉลย เฉพาะนั่นเอง นะครับโอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบแค่นี้ ข้อนี้ก็ตอบแค่นี้ นะครับ นี่คือคำตอบนะเรียกว่า particular solution หรือผลเฉลยเฉพาะนะครับข้อนี้ก็ตอบแค่นี้ไปนะฮะโอเค ประมาณนี้ครับผม